สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะมาชมมาส่องพระนะครับ มาคุยกันเรื่องพระนะครับ เป็นเช่นเคยนะครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาชวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาแนะนำนะครับเนาะมาบอกกล่าวกันละกันนะครับเนาะ มาแนะนำนะครับ การดูพระเนื้อผงนะครับแนะนำการดูพระเนื้อผงนะครับแล้วก็ การแยกเก๊แท้นะครับผมในเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ว่าเออดูยังไงอะไรยังไงนะครับผม ก็ ก่อนอื่นนะครับเนาะ ผมก็นะครับมันจะมีนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องนะครับมันจะมีคำถามหนึ่งอ่ะที่ผมก็สงสัย ผมก็ว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็น่าจะสงสัยนะครับว่านะครับ พระเก๊นะครับ พระเก๊มีมาตั้งแต่ ปีไหนหรือยุคไหนอะไรยังไงนะครับที่เขาชอบพูดกันนะครับเนาะ ก็มาเมื่อ น่าน่าจะหลายอาทิตย์แล้วนะครับเนาะ ผมก็เอาคำถามเนี้ยนะครับไปถามสภากาแฟนะครับเนาะ รุ่นป่าๆนะครับที่เขาเดินสนามกันตั้งแต่บางคนก็ก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับบางคนก็ปีสองพันห้าร้อยนะครับผม นะครับบางคนก็สองพันห้าร้อย สองห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับเดินสนามครั้งแรกนะครับ เขาก็บอกว่ามีมีสมัยนั้นอ่ะมีสนามพระแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็มีขายทั่วไปนะครับผม แล้วตอนนี้ครับพระเก๊มีมาตั้งแต่สมัยไหนนะครับ พระเก๊นะครับ มีมากันมาตั้งแต่สมัยยุคสองพันห้าร้อยครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุคก่อนสองพันห้าร้อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แต่จะเป็นพระเก๊อะไรนะครับก็คือ สมัยนู้นครับเขาเล่นพระสมเด็จครับแล้วก็พระกุครับเพราะพระสมเด็จน่ะเป็นพระเบญจภาคีนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ พระสมเด็จยุคนั้นทำมาเก๊ เพื่ออะไรครับพระสมเด็จยุคนั้นนะครับมีราคาเล่นหาอยู่ราคาหลักพันแล้วนะครับ พันสองพันสามพันนะครับตอนนั้นนะครับตอนนั้นนะครับพระสมเด็จนะครับ เก๊ก็เพื่อจะมาขายครับเพราะพระเก๊ทำพระเก๊เพื่ออะไรครับเพื่อนพี่นะครับ ทำเพื่อมาขายนะครับแล้วบางคนก็บอกว่าจะทำพระเก๊มาทำไมเพราะพระไม่มีราคาเล่นหานะครับมีนะครับ พระสมเด็จยุคก่อนสองพันห้าร้อยมีราคาเล่นหานะครับผม นะครับ หลักพันนะครับพันต้นๆนะครับพันสองพันสามพันนะครับ ไม่งั้นนะครับพระบางขุนพรหมที่แตกกุออกมาปีสองพันห้าร้อยนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเคยอ่านเจอนะครับขายหลายพันนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นะครับ เพราะพระสมเด็จตอนนั้นมีราคาไงครับนะครับ ก็คือจะเป็นพระเก๊นะครับทำมานานแล้วแต่แต่จะเป็น พระเก๊พระกุครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วก็ พระสมเด็จครับ พระเก๊เกจินี่ ไม่มีนะครับยุคนั้นนะครับแล้วก็ป๋าป๋านี่เขาจะดูพระ พวกหลวงปู่โต๊ะเขาดูไม่เป็นนะครับนะ หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยพระหลังสองพันห้าร้อยคือเขาจะไม่เล่นหากันนะครับเขาก็ดูไม่เป็นนะครับเอาไปให้เขาดูเขาก็ดูไม่เป็นนะครับ เพราะ เขาไม่ได้จะเล่นหานะครับเนาะ ก็เคยถามเขานะครับถ้าเอาพระกุนะครับกับ พระสมมุติแล้วกันนะครับเนาะพระแพงๆเกจิแพงๆแบบหลวงปู่ทิมละหารไร่อะไรอย่างนี้ครับเขาดูไม่เป็นนะครับ เอาแบบไปแลกเขานี่เขาก็เอาพระกุนะครับเนาะเขาเป็นคนยุคนั้นแล้วเขาก็เล่นอย่างนั้นนะครับผม ก็เป็นประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็มาเล่าให้ฟังว่าพระกุเนี่ย ไม่ใช่พระเก๊นะครับมีตั้งแต่ยุคก่อนสองพันห้าร้อยนะครับแล้วก็มีราคาเล่นหานะครับเพราะพระกุกับพระสมเด็จมีราคาเล่นหาครับเขาเลยทำเก๊นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ก็มานะครับ นี่ครับ มาเข้าเรื่องของเรานะครับก็จะเป็นนะครับเนาะ แนะนำการดูพระเนื้อผงเนาะแล้วก็การแยกเก๊แท้ในเบื้องต้นนะครับก็องค์นี้นะครับ องค์นี้ครับเพื่อนๆพี่นะครับ เก๊แล้วมีความเก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับเก๊เพราะยังไง เพราะระบาดอยู่พักหนึ่งครับแต่ตอนนี้หายไปนะครับ แล้วผมก็เห็นนะครับไปโชว์อยู่ในกลุ่มนะครับอนุรักษ์กลุ่มอะไรต่างๆนะครับก็ ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะความสุขไปความสุขมันแต่ตอนเนี้ยแต่องค์เนี้ยเคยระบาดอยู่พักหนึ่งนะครับ ตามสนามนะครับ ซื้อขายกันแบบโอ้คล่องมือนะครับมาแรกๆก็หลักพันกลางนะครับแล้วก็ล่นล่นถอยลงมานะครับเพราะคนรู้ครับ จนสุดท้ายก็มาห้าร้อย สามร้อยแล้วก็หายไปครับนะครับนี่ครับ ผมก็ เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนนั้นนะครับเนาะก็ ของขายได้อะเพื่อนๆพี่นะครับมันก็ธรรมดานะครับเนาะไปก็ติดมาเรื่อยนะครับก็เอามาปล่อยเรื่อยนะครับเนาะ ผมถึงรู้ครับแล้วก็รู้ว่าเป็นพระเกนะครับ นะครับเดินสนามนี่แหละครับเนาะ มันไม่ใช่ว่าจะไปหาพระอย่างเดียวครับมันไปดูงานสนามด้วยนะครับว่าเขาพัฒนามาถึงไหนแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ อันนี้เป็นพระเกนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับเขาเก๊มีอายุนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วดูเม็ดมวลสารนะครับนี่ครับ นะครับ แล้วก็มีบางคนนะครับเนาะที่ไปสาย สองพัน เอ็กซ์ นะครับเนาะ สองพัน หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ สองพัน เอ็กซ์ นะครับส่องดูมวลสารนะครับเจอไหมครับเพื่อนๆพี่นะครับมีนะครับ มีนะครับ พระเก๊ครับเขารู้ว่าต้องมีอะไรเขาก็ใส่อันนั้นแหละครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันไม่แปลกครับเพื่อนๆพี่ส่องหาอะไรครับนะครับ ถ้าดูเบื้องต้นเห็นไหมครับดูเบื้องต้นนะครับ นะครับดูผิวจะกระด้างนะครับเพื่อนๆพี่อันนี้เก๊นะครับผิวจะกระด้างนะครับเบื้องต้นแหละครับเพื่อนๆพี่ๆดูพระแท้ครับ นะครับ นี่ พระแท้จะหนึกนุ่มครับเห็นไหมครับธรรมชาติไขนะครับจะหนึกนุ่มนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆพี่จะหนึกนุ่มนะครับนี่ครับ ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือนะครับจริงๆอ่ะผมก็อยากจะเอาพระสมเด็จที่ผมเก็บนะครับมาเทียบกันเลยนะครับ แต่มันก็ ผมขี้เกียจมีดราม่าครับเพื่อนพี่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าอ่ะอย่างนี้ไม่ดีนะครับเอาของตัวเองเป็นแท้นะครับเอาของตัวเองเป็นแท้มันก็จะมีปัญหากันครับผมก็เลยเอาพระ ที่เนื้อผงนะครับที่แท้ยุคหลังมาหน่อยแล้วกันนะครับ ที่ดูง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มี basic นะครับแล้วก็มี skill การดูพระนะครับเขาจะรู้ว่าพระพวกเนี้ยเป็นพระดูง่ายนะครับ นะครับผมเอามาหลายองค์ครับเพื่อนพี่นะครับเดี๋ยวผมค่อยๆทยอยแล้วพอดีกล้องมันเล็กครับนี่ครับสักหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมเอามาหลายองค์จะเอาทยอยให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับว่าแต่ละยุคนะครับเนาะมันเป็นยังไงนะครับว่าแท้ดูง่ายนะครับแยกเก๊แท้เบื้องต้นน่ะแนะนำการดู ดูพระผงนะครับเนาะก็อย่าว่าสอนกันเลยนะครับเนาะก็แนะนำนะครับภาษาเพื่อนฝูงพี่น้องกันละกันนะครับเนาะคนเล่นพระกันครับ นะครับ นี่ครับ มาครับนี่ครับเนาะ เก๊ครับเนาะ นี่ครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆพี่ส่อง สองพัน เอ็กซ์ ก็จ้าเอเลยครับนะครับเนาะรากผักชีครับเนาะหนอนด้นรากผักชีปูไตนะครับเนาะเม็ดมวลสารนะมาครบนะครับ เห็นไหมครับอ่าเม็ดนั่นเม็ดนี่เต็มไปหมดนะครับนี่ครับ นี่ครับรูเข็มรูเข็มครับนะครับพระเก๊งานเขาครับเพื่อนๆพี่รู้ว่าต้องมีอะไรนะครับเขาก็ใส่เข้าไปนะครับ นะครับแต่งานอย่างนี้มีเป็นกองนะครับตามสนามนะครับ ยุคนั้นนะครับระบาดแล้วก็หายไปนะครับผมก็ไม่รู้นะครับไปอยู่ในมือใครและใครก็เก็บไปบ้างนะครับก็ ก็มาบอกกล่าวกันแล้วกันนะครับเนาะครั้งหนึ่งผมก็ นะครับเนาะมันก็ เงินทองอ่ะพี่ๆนะครับเนาะเราก็ อยากได้นะครับพอเล่นพระไปพระมานะครับมันก็ เอาว่าผมแนะนำอะไรพอแนะนำอะไรให้วงการได้ผมก็แนะนำกันไปแล้วกันนะครับเนาะ จากประสบการณ์จากที่เราเล่นหากันมานะครับมาครับมา ก็ ไหนๆก็จะมาดูก็ดูผาเก๊ก่อนเลยนะครับพี่ๆเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวซูมชัดๆนะครับพี่ๆ วันนี้มีหลายองค์นะครับพี่ๆก็ก็นานหน่อยนะครับแต่มีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆแน่ครับ นะครับแยกได้เลยแหละครับเนาะนี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยรากผักชีนะครับเห็นไข่ไหมครับ เก๊เก่านะครับเพื่อนๆพี่ก็อย่างที่บอกนะครับพระสมเด็จนะมีเก๊มาก่อนยุค สองพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะเซียนยุคเก่าเขาเล่นพระกุกับพระสมเด็จครับเพราะพระสมเด็จเป็นพระเบญจภาคีครับเพื่อนๆพี่นะครับ แต่ยุคนั้นไม่มีเก๊เกจินะครับ ก็หลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับยุคสองห้าศูนย์กว่ายังเป็นพระน้ำจิ้มอยู่เลยครับเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับนี่ครับ เก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เก่านะครับนะครับ ก็ถึงบอกครับเนาะก็ไปโชว์หลาอยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับเนาะกลุ่มอนุรักษ์กลุ่มอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เนื้อเขาจะกระด้างครับเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เขาจะกระด้างครับ เขาจะคล้ายๆแบบไอ้ที่ว่านะ เนื้อหินน่ะไอ้กลายเป็นหินเป็นหินอะไรผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับกลายเป็นหินนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ผงมันจะไปจะกลายเป็นหินได้ยังไงอะครับเนาะ อย่างนั้นบ้านก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับก็เอาผงผงมาก่อเข้านะครับรอให้นานแล้วก็กลายเป็นหินซะมันก็มันก็แข็งแรงดีครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผงมันก็ต้องก่อนนะครับมันเป็นธรรมชาติของผงอะเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ขนาดปูนเปินนะครับเห็นไหมครับปูนสร้างบ้านมันยังมีแตกมีก่อนครับมันไม่เห็นจะกลายเป็นหินเลยอะเก่ายังไงก็ไม่หินนะครับ เห็นไหมครับไอ้วังเมืองเก่านะครับเป็นอิฐเป็นอะไรเขานะจะไม่เห็นเป็นหินมันก็มีแต่ผุนะครับ เออแต่อย่างนี้นะครับอ่ะ แก่งเป็นหินแก่งเป็นหินเห็นพูดกันจังนะครับนะครับเนี่ยครับ ก็ดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะ นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะแก่งครับเพื่อนๆพี่นะครับมันจะแก่งมันจะกระด้างนะครับนี่ครับ คือโดนโดนไอ้นี่ดังเป๊กๆเลยนะเพื่อนพี่นะครับมันจะแก่งครับนะครับปากเกนะครับมันจะแก่งครับนะครับ แล้วก็จะมาเข้าวลีที่ว่านะครับแก่งเป็นหินอะไรนะครับนะ นะครับ แล้วเพื่อนเพื่อนพี่ๆมาดูนะครับอ่ะสักหน่อยนะครับเนาะ จำไว้นะครับเนาะจำว่าพระเก๊เป็นยังไงนะครับนี่ครับ นี่ครับรูเข็มนะครับรากผักชีนะครับปูไตหนอนด้นอะไรนะครับก็งานเขาครับนี่ครับ แล้วเขาเก๊เก่าเพราะอะไรเพื่อนพี่ดูเม็ดมวลสารเห็นไหมครับมีย่อยสลายครับเพื่อนพี่นะครับ นี่ครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับว่าที่ผมบอกไปนะครับสมเด็จเก๊เก่ามีตั้งแต่ยุคก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ และยุคนั้นนะครับป้าป่าเขาก็บอกว่าไอ้ อะไรนะสมเด็จยายขำนะครับมีตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ ที่ว่า ให้ระวังนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ การยุบตัวของมวลสารนะครับไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆพี่นะครับงานเก๊ไม่ธรรมดานะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นเก๊เก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยเก๊เก่าจริงนะครับนะครับ แล้วมาดูนะครับนะ ปลาแท้เนื้อผงดูง่ายนะครับสำหรับคนที่มีนะครับเนาะ basic มี skill นะครับนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับผงนะครับผงมันก็คือผงครับเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับเห็นไหมครับมันก็แตกเห็นไหมครับมันก็ล่อนมันก็ลอกไปนะครับเห็นไหมครับ แต่มันจะมีไขครับธรรมชาติของผงนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เนื้อหาดีผมก็ยังหาที่ไม่เจอนะครับแต่มันดูแท้ครับเนาะแล้วเหมือนมีคราบกุด้วยเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับอยู่กับผมมานานนะครับแต่ไม่รู้ครับเนาะ บางองค์ผมก็เก็บไว้นะครับเนาะแท้ก็เก็บไว้ครับแต่ก็ไม่ได้แบบ ใส่ใจหาที่มากมายนะครับ ก็คือสไตล์ผมนะครับเนาะผมเล่นพระนะครับสมัยก่อนผมจะเหมาตามบ้านคนนะครับผมก็ เหมาตามบ้านคนนะเพื่อนๆพี่นะครับก็ด้วยความที่ผมทำงานเนาะมีงานประจำอย่างที่บอกนะครับ เปิดบริษัทรับรับทำบัญชีนะครับเนาะ ก็มีวิ่งงานก็ไปเจอลูกค้าไปเจอแบบ คนขายของเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมามานะครับ ก็ถุงนึงนะครับก็สไตล์ผมนะก็ แบบ อ่ะขายไปสักได้มาสักสิบองค์อ่ะขายไปสักสี่ห้าองค์อะไรอย่างเงี้ยผมถึงมีพระเยอะครับ ขายไปถึงสี่ห้าองค์ผมหลุดทุนนะครับพระอีกสี่ห้าองค์ที่เหลือคือผมไม่ขายแล้วนะครับผมจะเก็บครับนะครับคือหลุดทุนผมเก็บเลยนะครับผมประมาณนั้นครับผมถึงเอาพระมีพระมาที่ว่า มันไล่ลงอะไรเงี้ยเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วบางองค์ผมก็อ่าไปนั่งรื้อผมก็ไม่รู้ทุกรุ่นหรอกครับผมก็ไปนั่งรื้อหาข้อมูลเอานะครับแล้วก็มาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ฟังนะครับ นี่ครับแต่พระผงอย่างเงี้ยดูง่ายครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็มาครับ ทยอยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอันนี้ก็ดูง่ายครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับธรรมชาติผงครับนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับ จะเป็นไข่ครับแต่ทุกองค์ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขาจะนะครับหนึกนุ่มครับหนึกนุ่มครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผงก็คือผงครับเนาะ นี่ครับเนาะมาอีกครับมา นี่ครับ เห็นไหมครับ เขาจะหนึกนุ่มนะครับเนี่ยครับ อันนี้พิมพ์ไปทางหลวงปู่ภูวัดอินนะแต่ก็เห็นไหมครับแต่เก่าครับนะครับพิมพ์กับเนื้อหาผมไปทางนั้นนะ นี่ครับเห็นไหมครับ หนึกนุ่มครับอันนี้ออกแก่งนะครับแต่ก็ไม่ถึงแบบ นะครับ ออกแบบ ไม่คือเนื้อเขาไม่ฟูอ่ะคุณพี่เห็นไหมครับเนี่ยแต่ก็ไม่ถึงขนาดเนี้ยเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับคุณพี่เห็นไหมครับคนละโซนนะครับนี่ครับ แก่งจริงแต่ก็ไม่แก่งแบบไปทางนั้นนะครับ นี่ครับ จะออกหนึกนุ่มนะครับคุณพี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยก็ดูพระเนื้อผงนะครับแต่ดูง่ายยุคหลังกันแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็เพื่อนๆพี่ก็ไล่อายุเอานะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวถ้าผมเอาสมเด็จมาเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยก็เอาแต่ของตัวเองแท้อ่ะมีดราม่ามามากไวๆค้างน้อยมาหาผมอีกอะนะครับ ก็เอาแบบ แท้ดูง่ายแท้ยุคหลังแล้วกันนะครับแล้วก็มาไล่อายุกันเอานะครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ผมนะครับไม่อยากไปนั่งทำคลิปก็ หาเพื่อนคุยนะครับเนาะผมไม่อยากหาศัตรูนะครับ ไม่อยากไปนั่งทะเลาะอะไรกับใครนะครับ นี่ครับ ก็มาองค์นี้ครับเนื้อแก่งอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ครับ นะครับเห็นไหมครับหนึกนุ่มครับพี่ๆนะครับ แก่งครับองค์นี้แก่งนะครับเห็นไหมครับขอบตัดเห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาตินะครับ แก่งแต่เขาก็ยังไม่ถึงแก่งขนาดนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะกระด้างอ่ะพี่พี่ผมจะพูดยังไงอ่ะเนี่ยครับ แล้วก็ความแวววับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ มันจะกระด้างอ่ะเพื่อนพี่นะครับมันจะกระด้างคนละอย่างครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ย มันจะแข็งปังเลยนะครับนะเคาะปูนนี่เป๊กๆนะครับคุณพี่ แต่องค์นี้ไหมครับมันจะหนึกนุ่มครับคุณพี่นะครับ ธรรมชาติพระแท้นะครับมันจะหนึกนุ่มครับนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกองค์ครับเห็นไหมครับ ก็จะมีความหนึกนุ่มนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไขเคยก็ต้องมีนะครับธรรมชาติของเขาครับนะครับ แต่องค์นี้ไม่มีไขเห็นไหมครับเพื่อนพี่ๆแต่มีความเก่านะครับ ผมว่ามวลสารเขาไม่ใช่อะครับมวลสารเขาไม่ใช่นะครับ นะครับ แต่เขาก็มีความเก่านะครับแต่ไขไม่มีอ่ะเพื่อนพี่นะครับ เนี่ยดูไขนะครับเพื่อนพี่เห็นไหมครับไขความเก่าเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย นี่ครับ ไขขึ้นเยอะแยะเลยนะครับนะครับ แล้วก็มานะครับเนาะก็เป็นสมเด็จยุคหลังนะครับองค์นี้ผมดูเป็นสองพันยุคสองพันห้าร้อยนะครับเห็นไหมครับ ยังมีไขขนาดนี้เพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับอันนี้ครับเห็นไหมไม่เห็นมีองค์ไหนสักองค์เลยนะครับที่แบบ แบบจะวาวนะครับเนี่ย จะออกวาวๆกระด้างกระด้างนะครับเนี่ยครับ คือหนึกนุ่มนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับหนึกนุ่มนะครับ เนี่ยครับ หนึกนุ่มนะครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนี่ยธรรมชาติพระแท้เห็นไหมครับเขาจะหนึกนุ่มครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผงก็คือผงอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะในความคิดผมนะครับนะ จะดูไปแปะแปรสภาพไปเป็นหินมันก็ประหลาดนะครับ อันนี้หลวงพ่อพรหมนะครับขนอนเหนือปีหนึ่งสามนะครับธรรมชาติพระปีหนึ่งสามเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ ก็จะมีไข่นะครับแล้วก็มีชานหมากนะครับเนาะเนี่ยดำๆแดงๆนะครับเนาะน่าจะเป็นชานหมากนะครับนี่ครับ เกาะตามผิวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ดูนะครับเนี่ย มีองค์ไหนบ้างครับที่ออกวันนะนะครับเห็นไหมครับความเงาความวาวนะครับนี่ก็เคลือบชะแลกครับเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ย อันนี้แก่งสุดนะครับแต่ก็ยังไม่เท่าเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย อันนี้มันนะครับเนี่ยผมว่าธรรมชาติการสร้างเขาเขาอาจจะเป็นแบบ ทำให้ดูแก่งเนาะแล้วก็มาแบบมโนว่าแบบแก่งเป็นหินอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ นี่ครับ สมัยก่อนระบาดนะครับตามสนามนะครับนี่ครับ หลังๆคนรู้นะครับก็ขายไม่ได้นะครับราคาก็ร่วงร่วงแต่ก็หายไปจากสนามนะครับน้องไม่ค่อยมีนะครับงานนี้นะครับ แต่ผมเห็นไปโผล่ในกลุ่มที่กลุ่มอนุรักษ์นะครับกลุ่มแบบกลุ่มเขานะครับนะกลุ่มเพราะ สมเด็จนะครับเขาก็จะมีแยกกลุ่มไปนะครับเขาจะเล่นตามนะสไตล์เขานั่นแหละครับนะสไตล์คนที่ เขาเชื่อนะครับเนาะพอเขาเชื่อเสร็จเขาก็เล่าแล้วก็จะมีคนที่เชื่อเหมือนเขาหรือว่าอาจจะมีเหมือนเขาพระเหมือนเขาก็ ก็ไปอย่างนั้นนะครับก็พากันไปนะครับก็ ก็พากันไปก็ จะไปทางไหนก็ ก็ไม่รู้นะครับเนาะก็ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพระที่ผม เป็นพระที่ระบาดนะครับเนาะก็มีขายมาทำแบบเก๊อะไรทั่วไปนะครับนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าพอเป็นประโยชน์มีประโยชน์อะไรกับเพื่อนๆพี่ๆเรามาแวะรับชมก็ฝากกดติดตามช่องเก่งพรพ่อโสธรให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ